คลิปนี้นะครับจะมาสอนการตั้งค่า VA Protection นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อตู้คอมไบเนอร์ไปนะครับ แล้วไม่รู้วิธีตั้งค่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัว limit กระแสนะครับ เรียกง่ายๆ เอาไว้ป้องกันการ overload นะครับของอินเวอร์เตอร์ เราควรตั้งค่าให้เหมาะสมกับอินเวอร์เตอร์นะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นตัว 10 กิโลวัตต์ก็แนะนำสัก 39 แอมป์ 5 กิโลวัตต์ก็สัก 22 แอมป์นะครับ หรือว่าถ้ารุ่นอื่นๆ ก็สามารถดูที่ nameplate ได้เลยนะครับ จะมี nameplate บอกอยู่ว่าควรตั้งเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็ควรตั้งไว้นะถ้ามัน overload บ่อยๆ เครื่องเราก็พังได้นะครับ บางคนคิดว่าโชคดีนะครับ มันบายพาสได้ ก็ไม่ได้ทุกครั้งนะครับ มันบางทีก็อาจจะทำให้เครื่องพังได้เลย ก็ควรตั้งไว้ครับ ตามสเปคของเครื่องนะครับ เพราะว่าเครื่องมันก็ระบุไว้ว่าตั้งเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราไปฝืนใช้เกินมันก็พังได้ วิธีตั้งนะครับ กดคำว่าเซตนะครับ ค้างไว้ อันนี้สามารถตั้งได้ทั้งแรงดันไฟฟ้าเกินนะครับ แรงดันสูงนะครับ หรือว่าแรงดันต่ำนะครับ เราไปที่เมนูที่5นะครับ เราสามารถขยับได้ครับ ว่าจะตั้งเท่าไหร่ตามสเปคของอินเวอร์เตอร์นะครับ สูงสุดได้ 63 แอมป์นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองตั้งแค่ 20 แอมป์นะครับ แล้วให้มันตัด 20 แอมป์ครับ พอตั้งเสร็จกดเซตต่อไปครับ เมนูที่ 6 นะครับ ก็คือหน่วงเวลานะครับ กลับมาทำงาน เดี๋ยวผมตั้งให้มันไวขึ้นแล้วกันนะครับ ตั้งสัก 10 วิแล้วกัน ก็คือถ้ามันตัด overload ครับ กระแสเกินมันก็จะนับถอยหลัง 10 วิแล้วกลับมาทำงานนะครับ เมนูนี้ มันก็ทำงานไวขึ้นนะครับ ตั้งไว้สัก10 วินะครับ กดเซตต่อไปได้เลย ตอนนี้มันกินแอมป์อยู่ 3.5 แอมป์นะครับ เดี๋ยวพอ 20 แอมป์อย่างที่เราตั้งมันก็จะตัดนะครับ รอแอร์ทำความเย็นนะครับ แล้วก็ดูว่ากระแสเกินมันจะตัดอย่างที่ตั้งไหม ตอนนี้ก็กระแสเกินครับ มันก็จะตัดนะครับ เมื่อกี้ 22 แอมป์นะครับ เดี๋ยวให้มันนับถอยหลังนะครับ เดี๋ยวมันก็จะกลับมาทำงานครับ อย่างนี้นะครับ ถ้ากระแสเกินอีกมันก็จะตัดอีกนะครับ อันนี้ก็คือป้องกันการ overload ครับ ก็ควรตั้งไว้นะครับ ตามสเปคของอินเวอร์เตอร์ ป้องกันอินเวอร์เตอร์เสียหายนะครับ